สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์นะครับ จากนายหน้าอสังหา ฐิติ ในภาวะการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ หลายๆท่านนะครับ เกิดความกังวล เกิดความเครียด และหลาย และก็หลายๆท่านนะครับ เกิดความกลัวในสถานการณ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอท่านเริ่มเครียด เริ่มกังวล เริ่มกลัวเนี่ยนะครับ มันเริ่มมีผลต่อร่างกายนะครับ ทำให้ท่านหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ออกอาการนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ได้ ไม่อยากออกกำลังกาย แล้วที่สำคัญนะครับ มองคนรอบข้างด้วยสายตาของขวางนะครับ รู้สึกไม่เป็นมิตรเท่าไหร่เลย เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายนะครับ เกิดอาการแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมนะครับ มีวันนี้นะครับ มีตัวช่วยมาแนะนำท่านนะครับ ช่วยท่านผ่อนคลายนะครับ ความวิตกกังวลต่างๆ กับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ตัวช่วยนั้นก็คือ การฝึกสมาธิครับ การฝึกสมาธิเนี่ยนะครับ การฝึกสมาธิจะช่วยท่านนะครับ ผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ งั้นวันนี้ผมสมศักดิ์นะครับ จะมาชวนท่านคุยเกี่ยวกับประโยชน์ของการฝึกสมาธิ แล้วก็จะมาชวนท่านนะครับ ฝึกสมาธิง่ายๆไปกับสมศักดิ์นะครับ งั้นวันนี้ติดตามผมนะครับ ประโยชน์ของการฝึกสมาธิเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยสรุปได้เป็น แปด ข้อใหญ่ๆนะครับ ดังนี้ครับ ข้อแรกนี่ก็คือส่งผลให้จิตใจผ่องใส สะอาด บริสุทธิ์ แล้วก็สงบ ประโยชน์ข้อที่สองนี่ก็คือช่วยคลายเครียด ข้อที่สามนี่คือระงับอารมณ์ร้ายๆต่างๆนะครับ ข้อที่สี่ก็คือช่วยพัฒนาบุคลิกภาพให้ดีขึ้น ข้อที่ห้าช่วยบำบัดโรคต่างๆได้ ข้อที่หก ทำจิตใจให้อ่อนโยน ข้อที่เจ็ดมีความจำดีขึ้น ข้อที่แปด รู้จักพินิจพิจารณาเรื่องต่างๆอย่างมีสติ นะครับ นั่นก็คือ แปด ข้อนะครับ เป็นที่เป็นประโยชน์ของการทำสมาธิ ทราบถึงประโยชน์ของการฝึกสมาธิกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปฝึกสมาธิกันดูนะครับ แต่ต้องเรียนท่านก่อนนะครับว่าการฝึกสมาธิในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นการฝึกสมาธิแบบง่ายๆนะครับ ที่ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ที่บ้านนี่แหละครับ หามุมดีๆ มุมสงบที่บ้านสักมุมหนึ่งนั่งสมาธินะครับ แล้วก็อยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมเลือกการฝึกสมาธิแบบกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ หรือที่เรียกว่าอานาปานสติ มานำเสนอท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปฝึกสมาธิกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มฝึกสมาธิกันแบบง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราฝึกกันแบบง่ายๆ ทำตรงไหนที่ไหนเวลาไหนที่บ้านก็ได้นะครับ อย่างผมเลือกห้องนี้นะครับ เพราะห้องนี้เนี่ยค่อนข้างสงบนะครับ มีอากาศถ่ายเทดีนะครับ ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเข้ามานะครับ งั้นก็ท่านก็เลือกสักมุมนะครับของบ้านนะครับ การแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องแต่งตัวอะไรพิเศษมากมายนะครับ ชุดอยู่บ้านเนี่ยแหละครับ ผมเนี่ยใส่เสื้อคอกลม ใส่กางเกงบอลอยู่นะครับ ก็ทำสมาธิได้ไม่มีปัญหานะครับ เราอยู่บ้านเราทำคนเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับ มาเริ่มนะครับ ท่านั่งกันก่อนนะครับ นั่งก็นั่งขัดสมาธิธรรมดานะครับ มือขวาทับมือซ้ายนะครับ เอ่อ ตัวตรงๆนิดนึงนะครับ คอตั้งตรงนิดนึง แต่ไม่ต้องเกร็งนะครับ เน้นให้ทุกส่วนเนี่ยผ่อนคลายเต็มที่ ไม่เกร็ง ไม่อะไร ไม่เครียดนะครับ เน้นสบายๆที่สุดนะครับ แล้วกรณีท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ หรือท่านที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างมาก หรือท่านที่มีโรคเกี่ยวกับข้อเข่าเนี่ย ไม่สามารถนั่งขัดสมาธิแบบนี้ได้นะครับ ก็นั่งเก้าอี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนั่งเก้าอี้นะครับ นั่งทำสมาธิอย่างที่ผมบอกครับ ง่ายๆ ทำสบายๆ อยู่ตรงไหนเราก็ทำได้นะครับ เราจะเน้นผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเท่านั้นเองนะครับ เราไม่ได้เน้นอะไรที่มันเป็นขั้นสูง advance นะครับ ผมไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับ งั้นเรามาแนะนำอะไรแบบง่ายๆนะครับ อ่ะ ขัดสมาธิเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราไปทำสมาธิเนี่ยนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ เราทำสมาธิวันนี้เนี่ยเราเน้นการหายใจเข้าหายใจออก หรือที่เราเรียกว่าอานาปานสตินะครับ โอเค เดี๋ยวผมสอนไว้ก่อนนะ ก็คือหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ กั้นไว้นิดนึงนะครับ กั้นไว้อึดใจหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิธีนะครับ แล้วก็ค่อยๆหายใจออกนะครับ แล้วก็กลับไปเป็นเดิมนะครับ หายใจลึกๆ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องพรวดพลาดพรวดพลาดนะครับ ค่อยๆนะครับ แล้วก็กลั้นไว้สักอึดใจหนึ่ง หนึ่งถึงสอง สามวินาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมานะครับ บางท่านนะครับอาจจะใช้คำว่าพอหายใจเข้าพุทพอหายใจออกโท พุทโธอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่จุดสำคัญอยู่ตรงไหนนะครับ สตินะครับ สติเน้นเลยนะครับ สติมันอยู่ที่การหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะครับ ทุกการหายใจเข้าทุกหายใจออกมีสติกำกับนะครับ สติสำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรานั่งสมาธิเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวตรงนั้นตรงนี้อยากจะขยับเนื้อขยับตัวนะครับ ผมแนะนำว่านะครับ ลองนะครับ ลองทนไปสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าพอทนได้ก็ทนไปสักพักหนึ่ง แต่ถ้าทนไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็ขยับเนื้อขยับตัวนะครับ แต่พอขยับเนื้อขยับตัวเนี่ย สติมันจะหลุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆรวบรวมสตินะครับ แล้วรวบรวมจัดท่านั่งให้มันเรียบร้อยสบายๆ แล้วก็เริ่มกันใหม่นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เราทำเองที่บ้านอยู่คนเดียวก็ทำเองได้ ไม่เป็นไรนะครับ งั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่มีข้อกำหนดอะไรมากมายนะครับ ทำนะครับ เน้นให้ทำก่อนนะครับ อ่ะ ทำไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ เป็นทำวันแรกๆเนี่ยนะครับ เน้นทำสัก สิบห้า ไม่ใช่ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นท่านทำคล่องแล้ว สติท่านอยู่กับตัวนานขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆขยายเวลาไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ นะ โอเค ก็อย่างแรกนะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ก็คือก่อนจะเริ่มสมาธินะครับ เอ่อ นึกถึงบุญคุณของพระรัตนตรัยนะครับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นึกถึงบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาเรามานะครับ ครับ อ่ะ โอเค แล้วทำนะโมสามจบนะครับ อ่ะ ท่านทำในใจเลย ผมทำในใจนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ ก็มือขวาทับมือซ้ายนะครับ ค่อยๆนะครับ ปิดตาลงนะครับ ค่อยๆปิดตาลง หลังจากนั้นก็หายใจนะครับ หายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆนะครับ หายใจออกนะครับ หายใจเข้า หายใจออกนะครับ ทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สติเราอยู่ที่การหายใจเข้า หายใจออกนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าท่านจะหายใจเข้าแล้วบอก เอ่อ คิดถึงพูดคำว่าพุทธก็ได้นะครับ หายใจออกคำว่าโธก็ได้นะครับ อ่ะนะครับ เริ่มไปด้วยกันนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ พอทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนที่ท่านจะ เอ่อ เสร็จเนี่ยนะครับ แล้วก่อนจะลืมตาเนี่ยนะครับ ก็ให้ ให้ ให้หายใจยาวๆลึกๆอีกสักครั้งนะครับ แล้วก็หายใจออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะออกจากสมาธินะครับ ค่อยๆเปิดตาขึ้นมานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเปิดตาขึ้นมานะครับ ให้ค่อยๆแสงสว่างนี่ค่อยๆเข้าไปในดวงตานะครับ อ่ะ นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เป็นไงบ้างครับการฝึกสมาธิในวันนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนท่านนะครับผมเน้นความเรียบง่ายสบายๆสามารถจะทำสมาธิได้ด้วยตัวเองนะครับที่บ้านนะครับตรงไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วแต่ความพร้อมของเรานะครับ ต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับการทำการทำสมาธิการฝึกสมาธิเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะครับ ผมเนี่ยได้ประโยชน์ เต็มๆนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับตัวจริงๆเลยนะครับเพราะตั้งแต่ไอการระบาดของไวรัสเนี่ยนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องการทำมาหากินเหมือนกันนะครับผมก็มีความรู้สึกกังวล กลัวเครียดกับสถานการณ์ที่มันพัฒนาตัวขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเลี้ยงครอบครัวกันยังไงดีนะครับตอนนั้นเครียดมากเลยเครียดจนกระทั่งนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ได้นะครับแล้วก็อารมณ์เนี่ยค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับคนรอบข้างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภรรยาคุณลูกๆเนี่ย เข้าหน้ากันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันขวางหูขวางตาไปหมดนะครับ แต่หลังจากที่ผมเนี่ยได้ฝึกสมาธินะครับสิ่งที่ผมได้เห็นเห็นเลยและกับตาเลยก็คือสติครับ ผมมีสตินะครับ สติกลับมากับตัวนะครับสติเนี่ยมันจะคอยกำกับนะครับการรับรู้ต่างๆของเรานะครับเรื่องรอบข้างนะครับการพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับถึง การ ที่มาที่ไป ของมันนะครับเหตุและผลที่มาที่ไปของผมเนี่ยนะครับผมจะมีของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโดยมีสติเนี่ยคอยกำกับไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้สติเนี่ยนะครับในการพิจารณาไตร่ตรองถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับค่อยๆมานั่งคิดดีๆใช้สตินั่งคิดดีๆว่าเราจะรับมือสถานการณ์แบบนี้ยังไง นะครับ ก็พอสติมันมาเนี่ยนะครับปัญญามันก็เกิดอย่างที่เขาบอกนะครับสติมาปัญญาเกิดนะครับพอเรารู้เรื่องและที่มาที่ไปเราก็รู้ว่าเราจะรับมือยังไงเราจะเตรียมแผนหนึ่งแผนสองแผนสามยังไงนะครับกรณีที่สถานการณ์เนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอเรารู้วิธี จัดการกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ จิตใจเราก็สบายขึ้นนะครับความเครียดเนี่ยนะครับที่มันเคยมีความกังวลความกลัวต่างๆเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงนะครับแต่จะบอกว่ามันหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่นะครับก็มันก็ยังมีอยู่มันก็ยังเครียดมีความกังวลความกลัวบ้างแต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยนะครับ ก็ อยากจะ แบ่งปันตรงนี้ให้กับท่านนะครับลองดูนะครับถ้าท่านมีปัญหาเดียวกับผมเนี่ยการฝึกสมาธิเนี่ย อาจจะช่วยท่านได้นะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับก็ลองฝึกทำกันดูนะครับได้ผลประการใดก็รบกวนแจ้งให้ทราบนิดนึงก็ดีนะครับว่าทำแล้วเนี่ยมันช่วยท่านอะไรได้ท่านบ้างนะครับความเครียดความกังวลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันหายไปบ้างหรือเปล่านะครับก็แจ้งให้ทราบโดยการฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสิ่งดีๆกับท่านบ้างนะครับขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ